I think I'm going dumb. Going dumb.
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เรามาเจอกับตี้หัวหน้าหน่วยนะครับ ซึ่งอีกฝั่งเนี่ยเป็นตี้เม็ดส้มนะครับ ฝั่งโน้นมีระดับประเทศอยู่ 4 คนนะครับ แต่ฝั่งเรามีระดับประเทศ 4 คนเหมือนกันนะ โอเค ซึ่งบอกเลยนะครับว่าจะมันแค่ไหนก็ลองไปติดตามชมกันในเกมเลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากทุกคน กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ นั่นแหละเขาทักผมแล้วนะครับ ใครดักใครกันแน่ คือฝั่งนู้นนะผมรู้จักเขานะ รู้จัก 2-3 คนเลยนะครับ <laughs> ก็สนุกสนานไปนะครับเกมนี้ เจอกับแก๊งหัวหน้าหน่วยนะครับ ตั้งชื่อนี่แบบหัวหน้าหน่วยที่1หัวหน้าหน่วยที่2อ่ะ ก็ตึงนะเกมเนี้ยผมว่าตึงแน่นอน สนุกด้วยนะครับ คือจะแพ้หรือชนะ โอ้ย first blood เอลซูยังโหดอะวิ่งเข้าไปหาเอนโซเลยครับ คือเกมนี้จะแพ้หรือชนะผมก็สนุกนะครับ เพราะผมรู้จักกับอีกฝั่งเนาะ ซึ่งผมก็เคยไปเล่นกับพวกเขาอยู่นะครับ ก็เกมนี้นะครับ เราฮีโร่เราในช่วง late game เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะครับ เพราะผมเนี่ยเป็นตัว late ที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะ แต่อีกฝั่งนะครับไม่มีตัว late เลยนะครับ คือ เวเลสก็ต้นเกม เอลสูก็ต้นเกม เอรันดอร์ก็ต้นเกมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องตรงนี้เลยนะ แต่ถ้า late game เราประคองไม่ดีไม่ใช่ขออภัยครับ แต่ถ้าต้นเกมเราประคองไม่ดีนะครับ ผมรับรองว่าแพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะต้นเกมเขาหนักมากนะครับ ตัวฝั่งนู้นเนาะ แล้วแบบเป็นถึงระดับประเทศด้วยนะครับ ก็ เราก็ต้องระวังด้วยนะ เอลสูยังไม่มาเลยนะครับเนี่ย โอ้ยโดนไปแล้วนัดหนึ่ง เจ็บจัดเลย ก็เอรันดอร์นะครับ เป็นคนที่เคย 1-1 กับผมด้วยนะ เคยออกช่องผมด้วยนะ เอาละจังหวะนี้ยังไง ตันไปหนึ่งที เวเลสต้องได้ โอเค เฮ้ย เซวิล่าตายนะ เซวิล่าตายนะ ขอได้ปะ โอเค สวยครับ ผมได้ buff มาแล้วนะ ได้ทั้งแดงทั้งฟ้าเลย โอ้ย เอลสุ ก็แม่นเกิน เอลสุ ระวังให้ดีนะ late game อ่ะ <laughs> ขอกลับบ้านก่อนนะครับ เอาละเหมือนจะมีมวยนะ แม่นมากนะครับเอลสูคนนี้คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ โอ้เมดโดนเอลสูเก็บไปแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับต้นเกมนะครับ เอลสูนี่วิ่งเข้าไปหาเอนโซเลยครับกำลังฟาร์มฟ้าอยู่เนี่ย สุดจัดอะ โอเค คือเกมนี้ผมเอาพลังแฝงรวยมาด้วยนะครับ โอ้โหซีเนียลโดนละ มาไหม โอ้ยิงโดนผมอีกแล้วอะแม่นเกิน โอ้เขาจะโถมผมนะ มีใครมาไม่เอ่ย ซี่ โอเคครับคีย์หมดนะครับ สวยอยู่ รออีก wave นึงนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะเกมนี้เฟอร์เรนหลุดด้วยเนาะ ลำยับยับอะดี เอาละมีมวยละตรงกลางยังไงครับจังหวะนี้ เราก็ไป ดูเลนเราต่อนะครับ เพราะเรามีเอลสูอยู่ด้วยเนาะ เรียก fight บ่อยมากนะครับเกมนี้ เอาอีกแล้ว fight อีกแล้วนะครับเนี่ย เอาละดึงโดนแล้วเอนโซจังหวะนี้กระตุกติด กระตุกจิตกระชากใจเรียบร้อย มาแล้วผม flick หนีก่อนแล้วกัน มาปะเนี่ยโอ้โหมาหมดเลยชิบหายละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ยเขาวิ่งเข้ามาเลยอะ ลาก่อย เฮ้ยเอนโซรอดปะ สวยเฟรนมาช่วยนะครับ โอ้ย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 โอ้โห เวเลสเล็งผมนะเนี่ย โหพลาดเลย เวเลส triple kill ไปนะครับ ยังไงดีแดงโดนไหม ตามเข้าไปซีเนียล ยังไง อย่าตายนะโอเคเอนโซมาช่วยแล้วนะ สุดจัดนะครับคือตัวต้นเกมเนี่ยเขากล้าเล่นอยู่แล้วนะ ยังไงต้นเกมเขาก็โหดกว่าอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยเอนโซ shutdown อ่ะ โอเคยิงไปหนึ่งทีสกิล่า ว่าไงเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บโอเคสวยอุ้ย กระสุนปริศนา แม่นเกิน มาแล้วครับจังหวะนี้เฟอร์เรนยังไงครับเรียบร้อย โดน Execute อัดหน้าไปแล้วครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่แบบ แม่นมากนะครับเอสุ บางทีก็แม่นไป เหมือนเขาแค้นนะครับเนี่ย คือเราตีเนี่ยเราเคยชนกันรอบหนึ่งแล้วครับ ไปเคลียร์ creep ก่อนนะ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็จะออกเป็นทางด้านของดาบสายฟ้านะ มันค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ เพราะมันตีเร็วถึง 40% เลยนะ ซ้อมมายิง ManueL เกินไป เวเลสโห เหมือนเกมนี้ผมจะเป็นที่เพ่งเล็งของอีกฝ่ายนะครับ มีแต่คนอยากได้ตัวผมนะ สวยโซดึงมา ตอนนี้ยังไง โอเค ไหลดีจังหวะนี้ โซกำลังไหลนะครับ เรียบร้อย โอเค เอาละ ตอนนี้เราได้4ตัวแล้วนะ ในช่วง6นาทีนะครับ โอ้โห นี่ก็แม่นเกิน ยิงจังเลยเนี่ย
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
โอเค กลับบ้านก่อนนะครับ อีกฝั่งนี่ โอ้ย ใครออกแต่เลือดอะเวเลสเหรอ เกมนี้ผมรับรองนะว่า ผมจะไม่โดนล้วงง่ายๆนะครับ ผมจะเริ่มระวังตัวละ เพราะอีกฝั่งเอาแต่ผมนะ เล็งแต่ผมอย่างเดียวเลยอะ คือเอลสูเนี่ยก็เป็นดีแลกเม็ดส้มด้วยนะครับ แต่เขาย้ายมาเล่นเอลสูเนาะ แม่นจัดอะ ไปแล้ว ซีเนียลเขาว้าไปช่วยทางด้านบนนะครับ ผมก็อยู่กับเมย์นะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ทอนเนี่ย ยัง7นาทีอยู่เลยนะ อยู่ในช่วงประมาณกลางเกมนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยิงสู้เอลสูได้แล้วนะ test damage นิดนึง โอเค flick ไปหนึ่งที โอ้โห เอลสู flick หนีอ่ะ ว่าจะหล่อเท่ซะหน่อย โอเคครับ ได้ทางด้านดาบสายฟ้ามาแล้วนะ ก็ มี2ชิ้นแล้วนะครับของเนี่ย เราก็รอตามเพื่อนนะครับ รอซีเนียลเปิด map ให้เนาะ คือตอนเนี้ยเอรันดอร์ต้องเฉิดฉายแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่โดนกดเลยนะ ก็อย่างที่ว่าครับ ต้นเกม2ตัวนะ ใน carry นะครับ เฮ้ย จะมี fight อีกแล้วอะดูดิ ข้างบนก็นัวกันใหญ่เลยครับ เฟอร์เรนกับม้า แล้วก็รอดูนะครับ เป็นโซมาปิดละ น่าจะมีมวยนะครับ น่าจะมีมวย เอาละครับ ซีเนียลโดดเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอเค มาดิเอรันดอร์ มาสิ โอเค สวย ไปอุ้ยเวเลส โอ้โห เกือบตายนะ ยิงกันตีไปหนึ่งที ตอดไป ตอดไป รอลานะ รอลานะ เฮ้ย มา ว่ะ ไม่มีขึ้นนะเนี่ย โอเค สวย นึกว่ามีขึ้นนะครับม้าเนี่ยโอเคเราก็ได้บาแลกฟรีๆเลยนะครับเนี่ย เกมไหลจัดเลยคือเขาตาย5ตัวนะครับ เอาละตอนนี้ผมได้คิว6ตัวแล้วนะ ค่อนข้างรวยนะครับผมเนี่ย โอเคสลิสติง เน้นแบบคิรัวๆยิงเร็วๆนะครับเกมนี้ ก็ มามังกรเนาะ ก็มันก็มีข้อดีนะครับในส่วนของ พลังแฝงนี้นะครับมันเป็นพลังแฝงที่ใช้คุ้มกับตัวเลดเกมเนาะ จะได้เกิดไวๆนะครับ แต่ถ้าจะเล่นไปตายเกิดก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ พลังแฝงเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะได้ของไวกว่าเนาะ รอดักหน่อยรอดักหน่อย โอ้โห เอาในป้อมเลยเหรอเกินไปเฟอร์เรนบางที อ้าวมาวิ่งอย่างนี้ก็สวยดิเดี๋ยวเขาลงแล้วนะ ยิงฟรีไปครับยิงฟรีไปวันนี้ ยิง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  กลับบ้านนะ นี่เลือดมันร้อนนะเนี่ยอยากบวกอีกสักรอบจัง <laughs> โอเคครับผมจะออกเป็นทางด้านของโบเคนต่อเลยนะผมเซตไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นของให้นะครับของกระรูม ผมจะขึ้นไว้หน้าคลิปนะ โอเคมังกรปล่อยกลางนะครับผม มาสิเอลสูโอ้ยเจ็บนะ นัดเดียวเองนะ นัดเดียวเองนะเอลสู ไปเวเลสตามแล้ว เอาว่าจังหวะนี้เอนโซเฮ้ย สวย เอามา ฟิกโยก ฟิกโยกไปหนึ่งที
ฟิกเกอร์โยก
เอาละเดี๋ยวให้ซีเนียลจัดการนะครับในทางด้านของวอลคาร์เนาะ โอเคตายละ เฮ้ยจบได้นะเนี่ย3-5นะเฮ้ย2-5นะครับ เปิดเลยละกันโอเคตาย1ตัวเอลซูมา เอลซู โอเคก็จบบ้านเลยนะครับผม โอเค ชนะแล้วนะครับผม ก็สนุกมากๆเลยนะครับเกมนี้คือที่ผมไม่มีเสียงในเกมเนี่ยเพราะผมเปิดไมค์คุยกับคนในทีมนะครับมันก็เลยไมค์บั๊กเนาะก็ค่อนข้างน่าเสียดายเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ชนะ11เกมนะครับคะแนนอันดับ1เลยนะครับโอเค มาพร้อมกับ skin ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอีกฝั่งเนี่ย จะเป็นอะไรกันบ้างนี่ครับเซฟิล่าอันดับ1ประเทศ เอลซูอันดับ45ของประเทศเอรันดอร์อันดับ2ประเทศแล้วก็เวเลสเม็ดส้มนะครับ ฝั่งเราก็เป็นเฟอร์เรนอันดับ8ของประเทศนะครับแล้วก็เอนโซกับซีเนียลก็เป็นเม็ดส้มนั่นเองนะครับ ส่วนผมกับคิกซี่เนี่ยเป็นอดีตเม็ดประเทศนะคือคิกซี่เขาก็เคยติด แข็งแกร่งเหมือนผมนะครับก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากนะในการกด5เนี่ยเรามาชนตีเม็ดอย่างเงี้ยก็สนุกไปอีก แบบหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ